หุ้นผิดราคาหรือหุ้นที่มีคุณภาพดีแต่ราคาถูก แน่นอนว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนมองหาใช่ไหมครับ ซึ่งแน่นอนว่าคงไม่มีใครคาดถึงใช่ไหมครับว่าสภาพคล่องเนี่ยจะมาเกี่ยวได้อย่างไรกับการที่หุ้นผิดราคา วันนี้ล่ะครับผมจะชวนคุณผู้ฟังมาคุย พร้อมแล้วเชิญรับฟังได้เลยครับ Stock Addict Podcast เปิดโลกลงทุน รายการที่จะทำให้การลงทุนเป็นเรื่องง่ายเข้าใจได้ฟังสบาย ก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ฟังอีกครั้งนะครับ ก่อนที่เราจะไปพูดคุยกันถึงเรื่องหุ้นผิดราคาเนี่ย ผมขอเกริ่นที่มาที่ไปของสภาพคล่องก่อนนะครับ สภาพคล่องเนี่ยคือปริมาณการซื้อขายของหุ้นตัวนั้นๆ หมายความว่าหากหุ้นตัวนี้ครับมีมูลค่าการซื้อขายอยู่ที่สักหนึ่งล้านต่อวัน ก็จะถือเป็นหุ้นที่มีสภาพคล่องต่ำ พูดง่ายๆว่าเวลาจะซื้อจะขายเนี่ยยากนั่นเองครับ เพราะว่ามีสภาพคล่องต่ำ แต่ยากสำหรับคนที่มีเงินเยอะๆครับคุณผู้ฟัง ผมเนี่ยเคยไปเจอกับนักลงทุนท่านหนึ่งนะครับ ก็คุยกัน นักลงทุนท่านนี้ครับ ก็ถามผมว่ามีหุ้นตัวไหนบ้างที่ผมสนใจอยู่ ผมก็บอกไป นักลงทุนท่านที่เปิดดูก็บอกว่าเฮ้ย หุ้นตัวนี้มันสภาพคล่องต่ำนี่นา ทำไมถึงเข้าไปลงทุนล่ะ ได้ยินแบบนี้ผมก็คิดในใจแล้วล่ะครับว่านักลงทุนท่านนี้เนี่ยคงจะมีเงินไม่น้อยเลยที่เข้าไปลงทุน เพราะว่ามูลค่าการซื้อขายของหุ้นตัวนั้นน่ะนะครับ ตีเป็นเงินแล้วเนี่ยก็ยังตกอยู่ที่วันหนึ่งหลายล้านบาทนะครับต่อวัน ผมก็เลยตอบนักลงทุนท่านนั้นกลับไปว่าอ๋อผมเนี่ยเป็นนักลงทุนรายย่อยมากๆเลยครับ ย่อยแบบกระจิตริดเลยก็เพราะฉะนั้นเนี่ยสภาพคล่องไม่ค่อยมีปัญหากับผมอยู่แล้ว เพราะผมซื้อขายทีนึงเนี่ยก็แค่หลักหมื่นหลักแสน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่มีทางเลยที่ผมเนี่ยจะขาดสภาพคล่องจากหุ้นตัวนี้ แต่ว่าถามสรุปไปสรุปมาครับ สรุปว่านักลงทุนท่านนี้เนี่ยก็ไม่ค่อยต่างจากผมเท่าไหร่นะครับ <laughs> คือคนส่วนใหญ่เนี่ยเข้าใจผิดครับว่าหุ้นที่ดีเนี่ยต้องมีสภาพคล่องสูง ซึ่งผมมองว่าสภาพคล่องการซื้อขายของกิจการนั้นๆครับ มันไม่ได้เกี่ยวกับคุณภาพของกิจการ และหากเราตั้งใจจะซื้อไม่ขายนะครับ หากเราแบบตั้งใจจะซื้อยาวๆมากๆ แล้วก็ค่อยขายในอนาคต สภาพคล่องจะไม่ต้องเป็นเรื่องที่เรามานั่งกังวลเลยครับ คุณผู้ฟัง นึกภาพตามแบบนี้นะครับ เราซื้อวันนี้เนี่ยกิจการเนี่ยรวมๆแล้วอาจจะมีมูลค่าสักพันล้านครับ มีสภาพคล่องอยู่ในตลาดแค่วันละหลักล้าน สองล้าน สามล้าน สี่ล้าน ผมสมมุติเอานะครับ อนาคตเนี่ยเจ้าหุ้นตัวนี้ครับ เติบโตจากพันล้านเป็น ห้าพัน ล้านแบบนี้ครับ มูลค่าการซื้อขายต่ำๆของกิจการเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นไปอีก เป็นวันหนึ่ง ยี่สิบ สามสิบ ล้าน ห้าสิบ ล้านว่ากันไป เพราะฉะนั้นเนี่ยหากเราเก็บสะสมซื้อไปเรื่อยๆ แม้มูลค่ามันจะเพิ่ม แต่การขายในอนาคตก็ไม่ใช่เรื่องยากอยู่ดีครับ เรื่องของสภาพคล่องเนี่ยเอาจริงๆแล้วเนี่ยเป็นเรื่องที่นักลงทุนรายใหญ่นะครับ เป็นการเผื่อใจไว้ว่าเวลาเขาซื้อเนี่ยเขาต้องทยอยซื้อใช่ไหมครับคุณผู้ฟัง ทีนึงหลักแสนหลักล้านหลักแสนหลักล้าน วันหนึ่งเนี่ยเขาอาจจะซื้อหลายสิบไม้หน่อย รวมๆกันแล้วก็เป็นเงินหลายสิบล้านหลายร้อยล้าน แต่หากคิดผิดขึ้นมาครับ ก็อาจจะทำให้ต้องเทขายหุ้นในระยะเวลาอันสั้น การที่มีสภาพคล่องรองรับเนี่ยก็จะทำให้ราคาครับไม่ถูกลากมากจนเกินไป นี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งนะครับที่นักลงทุนรายใหญ่นะครับต้องมองหาสภาพคล่อง รวมถึงกองทุนและก็สถาบันการเงินเช่นกันครับ เวลาที่เขาจะลงทุนในหุ้นตัวไหนเนี่ยเขาก็จะมองถึงสภาพคล่องเป็นอันดับแรกๆเช่นกัน เพราะว่านักลงทุนเหล่านี้เนี่ยแน่นอนว่ามีเงินเยอะมากใช่ไหมครับ จะเข้าไปซื้อหุ้นที่มีการซื้อขายเนี่ยคงต้องเก็บซื้อกันหลายเดือนกว่าจะได้ในปริมาณที่ต้องการ แต่หากวันใดวันหนึ่งครับคิดจะเทขายขึ้นมาเนี่ยเขาจะเทขายไม่ได้ เพราะจะทำให้ราคาเนี่ยโดดลากแล้วก็ไปติดฟลอร์ เขาเองก็จะขาดทุนได้ ได้ยินแบบนี้แล้วครับ คุณผู้ฟังก็คงเห็นภาพแล้วว่าข้อเสียของสภาพคล่องต่ำเนี่ยก็คือการที่มีการซื้อขายน้อยในแต่ละวัน และหากมีการซื้อขายน้อยครับ แน่นอนว่าราคาเนี่ยก็จะถูกชักจูงได้ง่าย พูดง่ายๆว่าหากหุ้นตัวนี้ครับมีมูลค่าการซื้อขายต่อวันเนี่ยอยู่ที่หลักล้าน สี่ห้า ล้านแบบนี้นะครับ แล้วครับมีนักลงทุนรายใหญ่ที่มีเงินมูลค่าเป็นแบบร้อยล้าน สิบล้านแบบนี้ครับ จะเข้ามาลากราคาเนี่ยเขาก็ทำได้ไม่ยากถูกไหมครับ เพราะมูลค่าการซื้อขายมันน้อย ต่างกันกับหุ้นที่มีมูลค่าซื้อขายต่อวันเนี่ยเป็นร้อยล้านพันล้านครับ หากจะลากราคาเนี่ยก็ต้องมีเงินเยอะ ดังนั้นในการลากราคาก็เป็นเรื่องยาก นี่ก็เป็นข้อเสียหนึ่งของหุ้นที่มีสภาพคล่องต่ำนะครับ การลากราคาเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นได้ หากคุณผู้ฟังซื้อวันนี้ พรุ่งนี้มูลค่าจะลดลงมากหรือเพิ่มขึ้นไปมากก็เป็นไปได้ครับ แต่หากเราเนี่ยซื้อวันนี้และตั้งใจขายในระยะเวลาอีกนานๆข้างหน้า ไม่ว่าจะเป็น สาม ปี ห้า ปี สิบ ปี มูลค่าของตัวบริษัทมันก็จะเพิ่มไปเอง การซื้อขายครับก็จะเป็นเรื่องง่ายขึ้นในอนาคต และผมเนี่ยเห็นมาเยอะมากเลยนะครับสำหรับหุ้นที่มีสภาพคล่องต่ำและไม่ค่อยมีใครสนใจ วันนี้เนี่ยเข้าไปซื้อไว้สภาพคล่องต่ำมาก แต่พอวันหนึ่งครับที่คนเนี่ยเริ่มมองเห็นถึงศักยภาพของหุ้นตัวนี้ สภาพคล่องเนี่ยครับคุณผู้ฟังบางครั้งเนี่ยเพิ่มเป็น ห้า เท่า สิบ เท่าเลย แล้วราคาหุ้นเนี่ยก็จะกระโดดไปไกลมาก ในขณะเดียวกันครับ หุ้นที่มีสภาพคล่องต่ำๆ หากเราเข้าไปซื้อไว้ในอนาคตเนี่ยธุรกิจครับเริ่มแย่ลง ราคาเนี่ยก็จะกระโดดลงไปข้างล่างแบบเร็วมากๆเช่นกัน นี่ก็เป็นข้อเสียของหุ้นที่มีสภาพคล่องต่ำนะครับ ทีนี้เนี่ยมาพูดกันถึงเรื่องความสัมพันธ์ของหุ้นที่มีสภาพคล่องต่ำและการผิดราคา แน่นอนว่ากลุ่มคนที่มีความรู้ด้านการเงินมากๆเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มนายทุน กลุ่มธนาคาร กลุ่มสถาบันการเงิน กลุ่มผู้ที่มีเงินลงทุนมากๆใช่ไหมครับ และคนกลุ่มนี้เนี่ยยังมีความรู้ในเรื่องของการประเมินมูลค่าที่สูงมากครับ ดังนั้นเนี่ยคนเหล่านี้เนี่ยจะสามารถประเมินมูลค่าได้ค่อนข้างใกล้เคียงหรือไม่ก็แม่นยำนะครับ การที่หุ้นจะผิดราคาก็เป็นเรื่องยาก หากคนเหล่านี้เนี่ยถือหุ้นตัวนั้นอยู่ เมื่อหุ้นราคาต่ำกว่ามูลค่าที่ควรจะเป็น เขาก็จะเริ่มซื้อเก็บใช่ไหมครับ เมื่อมันเริ่มสูงกว่ามูลค่าที่ควรจะเป็นมากๆ เขาก็จะเริ่มทยอยขาย การผิดราคาของหุ้นเนี่ยก็จะเกิดได้ยาก สรุปง่ายๆแบบนี้ละกันครับ สำหรับความสัมพันธ์ของหุ้นผิดราคาและสภาพคล่อง เมื่อหุ้นครับมีสภาพคล่องที่น้อยต่ำกว่าเกณฑ์ของกองทุนหรือสถาบันการเงินต่างๆ สถาบันการเงินเหล่านี้ครับก็จะไม่สามารถเข้ามาซื้อหุ้นพวกนี้ได้ เมื่อปราศจากคนกลุ่มนี้ครับก็จะเหลือเพียงแต่นักลงทุนรายย่อยกระจิตริดนะครับ ราคาหุ้นเนี่ยก็จะไม่ค่อยไปไหน แม้ว่าศักยภาพจะเพิ่มหรือศักยภาพจะลด โดยปกติแล้วที่ผมเห็นเนี่ยราคาครับก็จะวนเวียนอยู่ที่เดิมในสภาวะตลาดที่ปกติ และแน่นอนว่าหุ้นที่มีสภาพคล่องต่ำนะครับ ก็อาจจะมีเรื่องของความเสี่ยงเนาะในการโดนลากราคาได้ครับ ไม่ว่าจะลากขึ้นหรือลากลง แต่ในทางกลับกันเนี่ยก็ถือเป็นหุ้นชั้นดีของกลุ่มนักลงทุนรายย่อยที่ไม่ได้มีเม็ดเงินจำนวนมากนะครับ การลงทุนในหุ้นกลุ่มนี้เนี่ยก็มีผิดราคาเยอะครับ ก็ต้องขอแจ้งข่าวนิดนึงนะครับว่าเร็วๆนี้เนี่ยจะเปลี่ยนชื่อช่องนะครับจาก Stock Addict Podcast เป็น SA Podcast ครับ ก็จะสั้นลงสำหรับคุณผู้ฟังหลายๆท่านเนี่ยก็ง่ายขึ้นด้วยนะครับต่อการ Search หรือการค้นหา หากคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ SA Podcast ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยง แต่เราเลี่ยงการลงทุนไม่ได้ ราตรีสวัสดิ์ครับ